สวัสดีครับมื้อนี้แอด จะพาเดินทางไป หาพ่อศักดิ์หรือเซียนศักดิ์เนาะครับ เพื่อไปติดตามแนวทางงวด ประจำวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2566 แนวทางของพ่อเพิ่นงวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่าง เนาะครับ เป็นแนวทางที่น่าติดตามมากๆเนาะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เข้าไปรับชมตัวเลขว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เด็ดบ่จั่งใดถูกใจพี่ใจน้องบ่จั่งใด ก็ให้ไปรับชมรับฟังนำกันครับผม
สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อ
เอา ห่างหายกันไปอยู่ สองงวดบ่คือพ่อ
เออ
สองงวดนี้เนาะ
งวดสองงวดนี่แหละ
งวดเดียวมันบ่
งวดเดียวงวดเดียวบ่แม่นพ่อ
เอองวดเดียวตาม
งวดที่ผ่านมา
เอางวดที่ผ่านมาแค่นั้นบ่ถึงสองงวดนะครับ
บ่ได้มาตามงวดเดียวเลขเขาเลยค่ะ FC
แตกเรื่องมันบ่พ่อ
เขาเต็มๆแล้วเขาเอาไปว่าพวกเขาไปกันหลุดเต็ม
โอ้
ปทุมวาปีเนี่ยเอาไปเต็มๆเลยเขาขี่รถมาจอดเอาอยู่หั่นเลย
อืม จ้ะ เขตปทุมมาปีถือกหลายบ่พ่อ
ไม่เขามาจอดจดเอาเลยนะ
อ
ครับ
มัน
ืม
อืม
อยู่บ้านที่เว้าสู่ฟังที่ว่าเพิ่นเอาไปรูดทุกเดือนทุกงวดเลยนะ
ครับพ่อ
เพิ่นก็ไปรูดเต็มๆเลยเจ้างวดนี้ก็เอาไปแล้ว
อืม
ซุ่มที่ FC เขาเคยเอาไปรูดนะรูดทีเดียว
ค่ะ FC เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งจักหน่อยเขาก็จะมาเอาอยู่นี่
โอ้
มันนี่พ่อให้0กับ1วิ่งบน แต่ว่า
วิ่งบน0กับ1
เออแต่ว่าเด่นหนึ่งเลยเด่น100%เลย 1 100% เลย
โอ้ 0กับ 1 ครับ
ศูนย์
1นี่ต้องมาเนาะพ่อบน
หนึ่งมาที่ว่าให้มาสามงวดได้01 0กับ1สามงวดได้เด้อ
ครับ
มันออก19ออก11 ก็มาออก17ว่างั้น
ครับ โอ
สามงวดแล้ว
้
ล่างนี่ ให้5กับ6แต่ว่าเด่นให้เลย5 เด่น5ให้
โอ้
100%เลย
ล่าง
ล่างวิ่ง5กับ 6 เน้น 5
เออวิ่ง 5 เลยเออเด่น5เลย
แต่ว่าหนึ่งนี่สำหรับบนนี่ยังเป็นตัวเด่นอยู่แม่นบ่พ่อ
หนึ่งนี่บน ยังเป็นตัวเด่นเลยเด่นเด่นเลย
โอ้พ่อมั่นใจคือหนึ่งนี่ต้องมาให้เห็นอีก
มั่นใจหนึ่ง มาเลยก็เป็น18ซ้ำน่าจะเป็น19มันมีได้มาสองตัวเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าสิเด่นให้เลย1 18
18โอ้ ครับ
5เนี่ยก็สิถึงว่าสิเป็น58อาจจะเป็นตัวรองตัวกัน58แต่ว่าเด่นให้59เลย
ครับ
59เลย
เอา มื้อนี้ก็เป็นแรงของวันที่24เนาะพ่อเนาะพ่อสิตัด
มาสุดตัด
ให้เป็นแบบว่า ชุดสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยแม่นบ่ครับ
เออ เออเออให้สรุปไปเลยล่ะ
เอา ครับ มาติดตามกันครับ FC มาเบิ่งว่าครับ
แต่ว่า อย่าลืมเรื่องหนึ่งที่ว่ามีเลขสี่ตัวนั้นมีหนึ่งมีห้ามีแปดมีเก้าเขาบนล่างเลยเขาบนล่างเลย
สี่ตัวนี้มาให้เห็นแน่นอนบนล่าง
มาบนล่างเลย
1 5 8 9ที่พ่อ
เออที่มีคู่หนึ่งอยู่บนคู่หนึ่งล่าง
สี่
โอ้
สี่โตแห่งว่ามาแน่นอนสองโตสองคู่บ่พ่อ
มาสองคู่เลยได้บนมาอันนี้มาสอง้คู่เลยนี่
โอ สี่ตัวมาสองคู่
มาบนล่างเลยเด้
สี่ตัวมาบนล่างโอ้
เออ
มาให้เห็นบนล่าง
สูตรนี้
มีหนึ่งมีห้ามีแปดมีเก้าติพ่อ
สูตรนี้ เออสูตรนี้เฮ็ดขึ้นมาใหม่เฮ็ดมาปีนี้
โอ้สูตรนี้เป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่ขึ้นมากำลัง
อ๋อ
สี่ตัวมาให้เห็นบนล่าง
แต่พักเข้ามาในปี 66นี่แม่นบ่พ่อ
นี่เออเฮ็ดมาสามงวดเลยเขาทุกงวดเลย
โอ
อืม
เขามาทุกงวดเลย
้สามงวดเข้าทุกงวด
มาบนล่างเลย
เออบนล่างเลย
โอ้
อ่า
จำไว้ดีแหละ 1589 1589จำไว้ดี
มาแน่นอนบนล่าง
FC บนล่างอย่างละคู่เลย
โอ้เอา
ค่ะ
เดี๋ยวพิสูจน์ก็ได้พิสูจน์วันนี้แล้ววันที่1นี่เดี๋ยวก็เห็น
โอ้ครับพิสูจน์กันไป
โอ้เดี๋ยวก็เห็นเนาะพ่อ
เดี๋ยวก็
เลย
ค่ะ
เห็นพิสูจน์เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ FC ให้คุณพ่อ เป็นผู้โชว์ตัวเลขแนวทางให้ FC ได้เบิ่งกันเลยนะครับ
เดี๋ยว
ครับคือสิชัดเจนเนาะครับเนาะ FC ครับ งวดประจำวันที่1มีนาคม66นะครับ วิ่งบน0กับ1ครับคุณพ่อเด่นไปที่1ด้วยครับ ประกบคู่มี3คู่ มี15 18 19คุณพ่อเด่นไปที่18 15 19นั่น เป็นพระร่องเนาะพ่อ
เป็นตัวกันไป
ครับเอาแล้วก็ล่างวิ่งไปที่5กับ6พอเด่นไปที่5นะครับแนวทางกับมี3คู่คือกันครับมี58 59 89 59นั่นเป็นพระเอกเนาะพ่อ
ครับเป็นไปเด่น
58 89นั่นก็เป็นพระร่องคือเอา
ตัวกัน
แล้วก็จับตานี่ครับ FC 4โต1589พ่อว่ามาให้เห็นแน่นอนบนล่างพร้อมเลยแม่นบ่พ่อ
บนล่างล่างละคู่เลย
แห่งว่าบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งในสี่ตัวนี้ต้องมาให้เห็นนะคะเนาะเพราะว่าสูตรนี้เพราะว่าเป็นสูตรใหม่ใส่มาสามงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่น
เอา
มาบนล่างเลยปานนี้ก็สิเป็นสูตรนี่ล่ะต่อไป
บ่พ่อ โอ้ ต่อไปอาจจะได้ใส่สูตรนี้ยาว
ก็ใส่เลือดยาวไปเลยปี
เออเป็น
ครับพ่อ
นี้เป็นปี
สูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่บ่พ่อ
ปีใหม่เลย
ในปี66นี่แม่นบ่พ่อ
ปี 66 นี่เลยเป็นมาใหม่เลย
อ๋อ เอ้า แสดงว่างวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เอาก็เขาเด้งวดที่แล้วมาหันก็มาแต่ว่าพอบ่ได้เอามาโซ่
โอ้บ่ได้เอามาโซ่เนาะ
0 0178
4ตัวนะแม่นบ่พ่อโอ้
0178งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
0178 มันก็มาอีหลีละพ่อก็มา
มันก็มา 17กับ80 นั่นล่ะ
คืองวดนี้พ่อได้1589
แต่ว่า
งวดที่วันที่16นั่นได้0178โอ
แต่ว่าสูตรเก่าก็มีอยู่นี่สูตรเก่าเห็นว่าสูตรเก่าก็
้
ค่ะอ๋อสูตรเก่าอันนี้แม่พ่อเพิ่นแค
มีมา
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ
ปบ่
FC เป็น
สูตรเก่าพ่อก็เขียนไว้อยู่เด้อค่ะนี่
สูตรเก่ามันตอนนั้นก็มา 8803 งวดที่แล้วเนาะสูตร
พ่อ เอามาให้ FC เบิ่งใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
เก่านี่สูตรเก่า
อ๋อ
ให้ FC เบิ่ง
อ่ะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะเขา
งวดที่แล้ว
หลักฐานเขาอ้างยิง
08 ค่ะเขา0880นะคะ FC เนาะ
นี่เป็นสูตรเก่า
ค่ะอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยลงทุกงวดมาพ่อ
เดี๋ยว
เคยลงงวดนี่งวด
นี่ตัวใหม่บ่พ่อ
ตัวใหม่แต่ว่าบ่ลงนะเดี๋ยวมันก็จะเป็น
อ่ะ
ครับ
594นะจัง
เดี๋ยวพ่อผมโซ่ให้
ค่ะ
FC เบิ่ง
อ่ะเห็นกันบ่เนาะค่ะ
นี่ครับ
FC
แต่ว่ามันเป็นสูตรเก่าอยู่แต่ว่าพอเอามาลงมันซื่อเดียว
ครับ ครับ
แต่ว่าสูตรเก่าก็คือเขาดีปฏิวัติอยู่นะ
ครับ
อืมสูตรเก่านี่ก็
แต่ว่าสูตร
เป็นที่ประกบคู่ให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เป็นแต่บนล่างเลยเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาเอาครับ FC
แต่ว่าตัวนี้ล่ะมันสิมาแห้ง1589นี่สิมาแห้ง
1589เป็นสูตรใหม่เนาะพ่อที่สิมาแห้งเนาะ FC ก็พ่อเพิ่นถือว่ามื้อนี้ก็วันที่24แล้วนะคะก็แห่งว่าเน้นให้กันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่
เน้นไปเลย
เพราะ
พ่อ
โค้ง
ว่าอีก4 มื้อ 5มื้อเลขก็ออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
สุดท้ายเลย วันพุธหน้าแล้วก็จังเบิ่งไป
อ่า
โอ้พ่อ
เอาจังเทเนาะพ่อวันพุธหน้า
สูตรไปนี่พ่อมั่นใจเลย
มั่นใจเลยมั่นใจเลย
เพราะว่ามันสามงวดติด
มั่นใจว่านี่มันที่ว่าเฮ็ดมาทุกสูตรนี่ล่ะ
โอ
มั่นใจที่สุดเลย
้
โอ้ตั้งแต่เฮ็ดสูตรมามั่นใจสูตรใหม่นี่ที่สุด
เอ้ยมันมั่นใจสุดนี่ว่ามันคนได้คักนะมันคิดได้
โอ้ คนได้คักเลยแม่นบ่พ่อ
คำนวณได้คักเลยเออมันเฮ็ดได้
ครับ
โอ้
คำนวณได้คักเลย
สี่โตมาเนาะ
เออเออ
โอ
มันเฮ็ด้ได้คัก
ก็เลยตั้งแต่เฮ็ดมานี่แห่งว่านี่บัดนี้มาพ้อสูตรนี้แล้วกลายว่าเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเด่นเลย
เออสูตรเด่นเลยนะจังว่าสิจับสูตรนี้เลยเออสูตรนี้
โอ้เป็นสูตรเก่งเลยเนาะ
ครับ
มันสิดังไปเลยนะสูตรนี้
สิดังเลยเนาะพ่อ
คิดว่า สิขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อไปเลย
โอ้
ครับเอา
<laughs> จะเบิ่งได้ในวงการนี่คิดว่าขึ้นมาดัง
ครับ เอ่อ
เป็นหัวหน้า
ต้องมาให้เห็นเลยบ่พ่อ
ครับเอา
เอา
ก็สิบ่เฮ็ดให้หลายตัวครับเฮ็ดให้น้อยๆตัวตัดลงไปตัดลงไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาครับตัวเลขแนวทางบางใบ FC ขึ้นสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะพ่อฝันบ่ค่ะฝันดีไปค่ะพ่อ
เกิดฝันนี่มันบ่ทันบ่ปานใดเลยฝันบ่ทัน มันจั่งใดล่ะมันบ่ค่อยฝันมันเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่
โอ้เฮ็ดเวียกเมื่อยรอบนี้ยังบ่ฝัน
เออเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ยังบ่ฝันอยู่
อืม
บ่ฝันบ่เป็นหยังพอแต่ว่าแนวทาง
แต่ว่าขอให้ว่าเลขเราเข้าเนาะเลขเราเลขคำนวณอยู่แล้วมันเข้าอยู่
มันเด็ด ครับ
เลขคำนวณอยู่แล้ว
เออ คำนวณ
สัญจรได้พองวดนี้หวั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจเลขเราบ่ว่าแต่สัญจร
เออ มั่นใจคือเก่าเนาะพ่อ
สัญจรสัญจรกับว่าย่าน
บ่สัญจรบ่เกี่ยวกันแล้วบ่เกี่ยว
เออบ่เกี่ยว
โอ้บ่เกี่ยวกันนะเพราะว่าบ่เกี่ยว
เออเพราะว่า
แม่นค่ะแนวทาง
สัญจรไม่เกี่ยวกัน
เออบ่เกี่ยวกัน
นะคะเนาะคันมันสิเข้ากับเข้าอยู่แล้วบ่เกี่ยวกับสัญจรนะคะ FC
บ่เกี่ยวกับสัญจรแต่ว่าเลขเราก็คิดค้นออกมาจากมันออกมาแล้ว
อืม
เราก็มาคิดค้นออกตัวมันออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราต้องไล่ๆขึ้นไล่ขึ้น
ค่ะ โอ้ เก่งเก่งสี่ตัวมาเห็นว่าสี่ตัวนี้มาแน่นอน
มันบ่ได้อัน
แต่ว่า FC ต้องจับให้ถูกมาบนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่นะคะบ่ถือว่าเป็นเลขหน่อยโตถ้าแม่นว่าสี่ตัวจับคู่ออกมาเต็มนี่คือเป็นแค่เลขหกคู่ หกคู่นี่มาบนล่างนะคะ FC หกคู่นี่มาให้เห็นบนล่าง เอา
1589
อืม
ค่ะ เป็นที่น่าติดตามแล้วเด้อบานเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ย คิดว่าสิดังอยู่เลย
ดังเลยเนาะพ่อก่อนนี้โอ้
ดังแล้วพ่อฮะได้
เดี๋ยวแถวบ้านมันดังดัง
ยเอา
มานั่นล่ะพ่อ
ไปโลเด้ออย่าง
โอ
มาแล้วครับว่า
นี้
้แถวแถวบ้านฮู้เนาะว่าพ่อคำนวณเนาะดังกันคักแล้วแม่นบ่
ลงมาเอาไปรูดไปรูดเลยนะ
คันพ่ออองซี
ค่ะ
FC ก็ฟังนำกันก็สิดีใจแล้วล่ะพ่อ
ไม่มั่นใจเลย
เออมั่นใจล้นว่าพ่อ
โอ้มั่นใจเลยอ่ะ
เอาชัดเจนนะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเอาสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับมันมาน้ำกันครับ
พ่อ
เออไปเครื่องนี้น้อยนะ
ครับ
ค่ะ